สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูเบนในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ สำหรับวันนี้คุณครู จะชวนเด็กๆประดิษฐ์กระทงง่ายๆนะคะ ใกล้วันลอยกระทงแล้ว เด็กๆควรจะมีกระทงไปลอยกับคุณพ่อคุณแม่นะคะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะลูก อุปกรณ์มี อาหารปลานะคะหลากสีเลยแล้วก็ ฟองน้ำ ชุบน้ำด้วยนะคะแล้วก็ตะกร้า และดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะเห็นไหมเด็กๆคุณครูเตรียมตะกร้ามาทำอะไรคุณครูเตรียมตะกร้ามา เพื่อที่จะให้ประกอบกระทงได้ง่ายขึ้นเห็นไหมคะ เวลาเราใช้นะคะใช้อาหารปลานี่จุ่มชุบกับฟองน้ำ สองอันเลยชุบพอประมาณจับให้ติดกันแล้วก็วางใส่ในนี้นะคะ เวลาเด็กๆชุบนะคะชุบเนี่ยพอมันชุ่มๆแล้วเด็กๆก็ เอามาวางติดกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ต่อชั้นใน เด็กๆจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะอ่ะสมมติคุณครูจะใช้สีแดง เด็กๆวางเรียงลงไปให้เต็มเลยนะคะ ได้แล้วนะคะเราได้ฐานของกระทงแล้วต่อไปเราจะมาทำดอกนะคะ มาประกอบดอกแล้วคุณครูใช้สีส้ม ชุบฟองน้ำ ติด ใช้สีเหลือง กรอบให้เป็นวงกลมล้อม รอบสีเหลืองเลยนะคะเอาละเราได้แล้วนะคะ เป็นดอกไม้หนึ่งดอกแล้วแล้วก็ วางไว้นะคะ ทีนี้คุณครูประกอบไว้ทั้งหมดนะคะเราก็นำมาวาง อ้าวเราได้กระทงแล้วเสร็จแล้วเราก็ปักนะคะ เทียนและธูปลงไปตรงกลาง เห็นไหมคะเด็กๆเสร็จแล้วกระทง ของเรานะคะเด็กๆลองประดิษฐ์ดูนะคะจะได้นำกระทงใบนี้ไปลอยในแม่น้ำเพื่อขอขมาแม่พระคงคานะคะ ที่เราใช้ดื่มใช้อาบใช้ซักผ้าล้างจานทุกๆอย่างเลยนะลูก สาเหตุที่คุณครูแนะนำให้เด็กๆทำกระทงเพื่อเป็นอาหารของปลานะคะกระทงใบนี้เมื่อเราลอยแล้วปลาก็ทานได้ มันย่อยสลายง่ายนะคะ ไม่ทำให้น้ำเน่าเสีย เด็กๆอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะประดิษฐ์กระทงและนำไปลอย แล้วถ่ายรูปถ่ายวิดีโอส่งเข้ารายกลุ่มห้องเรียนมาให้คุณครูดูบ้างนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย